อ้าวดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชม Atom Watch นะฮะ วันนี้ผมมีนาฬิกาหนึ่งตัวที่ผมเคยคิดว่าผมจะ หวังว่าสักวันจะได้เข้ามือแล้ววันนี้ก็ได้เข้ามาแล้ว คือ ห้าเจ็ดสองหก ตัว ปาเตะเดี๋ยวผมขอเก็บไอตัวเจ้าเดโทน่าพลอยส้มเก็บเอาไปก่อน พอดีกำลังวางหน้าพลอยส้ม นะครับ พอดีพี่ พี่เจ้าของเขาเอามาเงื่อนไขคือเขาเอามาให้ผมเปลี่ยนสาย เปลี่ยนสายเจ้านี่คือ ห้าเจ็ดสองหก ตัวแท้ นะครับ อันนี้คือตัวแท้ แต่นี่มันเป็นตัวปีลึก เจ้านี่เป็นตัวปีลึกนะฮะ เป็นตัวปีลึกก็คือเป็นตัวที่มันไม่ได้ hack time มันไม่ได้ hack time ก็คือเวลาดึงตั้งเข็มมันไม่ได้ stop เห็นไหมฮะ เราดึงเข้าโหมดตั้งเข็ม เข็มยังวิ่งได้เลยอยู่ ก็คือมันไม่ได้ hack time กลไกใน ตัวปี สองพันสิบเอ็ด นั่นเท่ากับว่ามันจะมีมันจะมีตัวที่ปีใหม่กว่านี้ เพราะว่าเคยดูของคุณปอดรีวิวเขาเขารีวิวให้ดูเวลาดึงตั้งมัน stop มันจะ stop เหมือนตัว REP ซึ่งตัวขวานี่คือตัว REP ตัวขวานี่คือตัว REP นาฬิกาทั้งสองเรือนนี่คือเจ้าของเดียวกันนะครับ พี่เขาเอามาให้ทดลองเปลี่ยนสาย โอ้โห ตัวนี้ก็ตั้งเข็มแข็งมาก เห็นไหมครับ ตัวนี้เวลาเราดึงตั้ง เวลาเราดึงตั้งเข็มวินาทีมันจะ stop แล้วก็ เจ้านี่มันมีฉายา Annual Calendar Annual Calendar ในที่นี้ผมไม่แน่ใจว่าในในตัวตัวรหัสนี้ล็อตนี้มันสามารถทำได้หรือเปล่า ก็คือมันเว้น เว้นเดือนยนต์กับเดือนคม ถ้าเดือนคมมันมีสามสิบเอ็ดเดือนยนต์สามสิบวัน มันจะตีตีตี auto ให้นะฮะ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันดู ไอ้นี่คือ December คือธันวาคมนะฮะ อันนี้วันที่หก เดี๋ยวเราจะ test กันดูนะครับ แต่ก่อนอื่นเราไป หลุดจุด หลุดจุด เอ่อ dead zone กันก่อน เออเฮ้ยวันที่ตีเบี้ยว เหมือนที่พี่ก็บอกจริง วันที่ตีเบี้ยว เห็นไหมครับ จะกลไกแท้กลไก REP สุดท้ายถ้าเอ่อมีการหมุนผิดผิดจุด หรือที่เราเราเรียกเรากล่าวกันตลอดว่าจุด dead zone จุด red zone ก็คือจุดอันตราย จุดอันตรายก็คือจุดที่กลไกสองสองตำแหน่งไปอยู่ในจานวงด้วยกัน นะครับ อ๋อ มันดีด มันดีดเลยไปแต่พอหมุนกลับมา มันก็วิ่งกลับมาที่เก่า นะฮะ แต่ก่อนอื่นเราวิ่งไปจุด green zone ก่อน ก็คือจุดที่ปลอดภัย จุดที่ปลอดภัยคือจุดไหนในกลไก ห้าเจ็ดสองหก ก็ทำความเข้าใจง่ายๆว่าวงไอ้วงที่หกนาฬิกาเนี่ย ขออนุญาตใช้ไม้จิ้มเลยนะ วงหกนาฬิกาเนี่ย เอ่อ เราจะแบ่งแยก เอ่อ แบ่งแยกเวลา พี เอ็ม เอ เอ็ม ได้ ก็คือถ้าเข็ม เข็มเล็กเนี่ยมันวิ่งเข้าไปตำแหน่งนี้ก็คือเป็นโซนเที่ยงคืน ซึ่งโซนเที่ยงคืนเป็นโซนที่ดีด ดีดวงวันที่ดูดีดไอตัว เอ่อ สัปดาห์ แล้วก็ดีดกลไกที่มันเกี่ยวกับเดทนะครับ ฉะนั้นแล้วเราวิ่งให้เขามาอยู่ในตำแหน่งล่าง อยู่ในตำแหน่งตำแหน่งล่างก็ยังไงก็น่าจะเป็น green zone ได้ในกลไกทุกทุกรหัสอยู่แล้วนะฮะทีนี้เดี๋ยวเราลองมาเช็คกันดู อันนี้ที่เราเห็นก็คือตรงนี้เป็นสัปดาห์ นะฮะแจ้งสัปดาห์ Monday December ธันวาคม December December ธันวาคมก็คือ สามสิบเอ็ด วัน ฉะนั้นแล้วเราอยากเราอยากรู้ว่า เราอยากรู้ว่า เดือนยนต์มันจะดีดให้เราไหมถ้าอย่างนั้นเราต้อง test เดือนเลย นะฮะอันนี้เป็นเป็นเป็นรหัสรหัสรหัสเก่านะครับ ที่ รหัสเก่ารหัสใหม่แตกกันแตกต่างกันตรงไหน แตกต่างกันตรง lume เห็นไหมครับ ก่อนหน้านี้ก็งงๆไอ้พวกงานเลว่ามันทำ lume ปฏิฟ้าเรืองเขียว มันทำไม่เหมือนแท้เหรอ ซึ่งวันนี้ได้บทสรุปแล้วนะครับ ว่าถ้ามันเป็น ถ้ามันเป็นเครื่องรหัสเก่า เป็นเครื่องรหัสเก่านี้ก็ปฏิฟ้าเรืองเขียวเช่นเดียวกันนะครับ มันเป็นเครื่องของปีเก่า ฉะนั้นแล้วเท่ากับมันเป็น lume สองเบอร์ ระหว่าง ห้าเจ็ดสองหก ที่เป็น ห้าเจ็ดสองหก ที่พัฒนา annual calendar มาแล้ว มันจะเป็นปฏิเขียวเรืองเขียวแบบตัวนี้ นะครับ ปฏิเขียวเรืองเขียว เห็นไหมฮะ ทำปฏิกิริยา ยู วี เป็นเขียว แล้วก็เรืองสีเขียว แต่ถ้ามันเป็นปีเก่าปีลึกหน่อย ทำปฏิสีม่วง มันมันม่วงฟ้า ม่วงฟ้าแต่ว่าเรืองเขียว นะครับ ฉะนั้นแล้วเท่ากับว่ามันในในสอง ในสอง gen ในสอง gen ของ ห้าเจ็ดสองหก ในรหัสโมเดลเดียวกันเนี่ย มันมีการพัฒนาทั้ง lume แล้วก็มีพัฒนาทั้งกลไก annual calendar ด้วย ทีนี้เราอยากรู้ว่าเดือนยนต์ของตัว ตรง gen เก่าเนี่ย มันจะ มันจะสับ สามสิบ วันให้หรือเปล่า แป๊บหนึ่งนะฮะ February มี ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด มีนา มีนาคม ไปเมษายนเลย เมษายนนี่ถ้าเป็นเดือนปกติมันจะอยู่ที่ สามสิบ วันแล้วมันจะข้ามเดือนถูกไหมอ่ะเดี๋ยวเราจะไปสับลอง test สับวันที่กันดูนะ โอ้โห feeling ของกลไกแท้เวลากดแล้วรู้สึกได้มันไม่เหมือน ref นะฮะ การตกล็อกมันชัดเจนกว่า เรากำลังจะกดทำการพิสูจน์ร่วมกันนะครับ ว่าตกลงแล้วไอ้ นี่ลงเป็นเดือนเมษายนเดือนสี่ก็คือเมษายนโดยปกติของทุกปีมันจะมีแค่สามสิบวันถูกไหมเรามา test กันดู เรามา test กันดูนะฮะว่า annual calendar ของนี่ไอ้ gen เก่ามันมีหรือเปล่า สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ดูนะ สามสิบ ข้ามเดือนไหม ไม่ข้าม เห็นไหมครับ annual calendar ยังไม่มี ในโมเดลนี้ ในโมเดล gen เก่ามันยังไม่มี เท่ากับมันจะเป็น สามสิบเอ็ด ทุกเดือน เมื่อกี้พี่เจ้าของก็บอกผมทีละ แต่ทีนี้เรามาพิสูจน์กันเองในคลิปนะฮะ ก็ได้บทสรุปเรื่องกันว่า annual calendar มันเป็นพัฒนากลไกพัฒนาพัฒนาเพิ่มเติมมาใน new model new gen new gen ห้าเจ็ดสองหก มันจะเริ่มจากปีไหนผมไม่รู้ รู้แต่ว่า ของช่องคุณปอรีวิวเขาเคยมีเอาตัวใหม่มาให้ดูนะครับ ตัวนั้นเป็น annual calendar ซึ่งตัวนั้นอยากจะเข้ามือมาก ผมอยากจะรู้กลไกด้านในมันเป็นยังไงนะฮะ ก็ ดีดเอียง เห็นไหมครับ ดีดข้ามวันมาแล้วมันเอียง แล้วมันก็วิ่งกลับมาที่เก่า นะครับ พอเลยตีหนึ่งครึ่งก็วิ่งกลับมาที่เก่า น่าจะมีเอ่อการขัดกลไกมาก่อนหน้านี้ เดี๋ยวผมขอหมุน test อีกทีนะครับ ตอนนี้เป็น Tuesday วันที่สองนะ นาฬิกาตัวเป็นล้านนะครับ มันไม่มีโอกาสจะได้จับกันบ่อยๆนะฮะ ผมก็ถือว่าเป็นช่างที่ โชคดีกับเรื่องพวกนี้ก็คือผมได้จับนาฬิการาคาสูงๆค่อนข้างบ่อย สับสัปดาห์ไปก่อน วันที่ยังไม่มานะครับ พอดีดวันที่ปุ๊บเที่ยงคืนสี่สิบห้าวันที่เอียงนิดนึง นะฮะ แต่ว่ามันจะวิ่งกลับมาที่เดิมในเวลาตีหนึ่งครึ่งน่ากลไกมันจะมี step ดีดมันน่าจะมีอะไรสักอย่าง ซึ่งโดยปกติแล้วมันไม่ควรเป็นอย่างนี้ ยี่สิบสอง สามสิบสอง real time ตอนนี้ก็คือสี่ทุ่มยี่สิบสองนาที นะฮะไอ้นี่คือสิบโมงเช้านะครับ ผมตั้งตีต่างไว้เฉยๆ นะฮะ ก็เท่ากับโดยรวมก็มันก็จะไม่ ไม่ได้มีผลกับระบบ Annual Calendar ใน gen นี้นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเลื่อนไปที่กุมภาพันธ์ ไหนๆก็อยากลองแล้วก็ลองให้ครบสองเดือน ซึ่งโดยปกติกุมภาพันธ์ กุมภาพันธ์ถ้ามันเป็น Annual Calendar ก็รู้สึกว่ามันจะดีดสามสิบเหมือนกัน ถ้าเป็น ใน กลไกที่พัฒนาสูงขึ้น แป๊บหนึ่งนะฮะ ผมขออนุญาต test เลย ถ้ากุมภาพันธ์นี่มาสามสิบเอ็ดด้วยก็เท่ากับว่า Annual Calendar ของตัวนี้ไม่มี ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ไม่มีครับ สามสิบเอ็ด ไม่มีครับ ดีดเดือนเมื่อถึงวันที่สามสิบเอ็ดนะครับ ชัดเจนตรงนี้นะฮะ อันนี้จะเป็นเงื่อนไขก็คือพี่เจ้าของเขาอยากจะลอง เอาสายเหล็กของเจ้าร่างเลฟ พี พี เอฟ ซึ่งนี่เป็นตัวพ่องานปาเต้อยู่แล้ว นี่เป็นตัวพ่องานปาเต้อยู่แล้ว ซึ่งระยะระยะล่องระยะช่องไฟมันจะตรงกันไหม จากที่มองตรงนี้มีความใกล้เคียงสูงมาก แต่อยากรู้ว่าใส่ได้ไหมมันก็คงต้องลองดู อ่าเดี๋ยวผมตัดแค่นี้ก่อน อ่าตอนนี้เราก็ได้บทสรุปพิสูจน์กันแล้ว ว่าตกลงไอ้เจ้าตัวโมเดลแท้ ตัวเคสแท้กับไอ้ตัวสายเลฟมันสามารถใส่กันได้ไหม เคยมีคนสงสัยเรื่องนี้เหมือนกัน นะฮะ ตัวผมเองก็ได้ลองวันนี้จะจะก็ ในมือนะฮะ บทสรุปก็คือระยะช่องไฟของร่องมันไม่ตรงกัน ถามว่ามันใส่ได้ไหม มันใส่ได้ มันใส่ได้แต่มันต้องแปลง มันต้อง มันต้องแต่ง แต่งช่วงขา แต่งช่วงขานี้ เห็นไหมครับ ไอ้นี้ อันนี้คือเป็นตัวช่องไฟของไอ้ตัวเบ้าแท้ เบ้าแท้คือ ลงได้เลย โป๊ะโป๊ะพอดี เป๊ะ นะ แต่พอเราเอาเจ้าสายล่างเลฟ ที่วัดความหนาตัวเรือนเท่ากันด้วยนะ ใส่เข้าไป ใส่ได้ไหม ใส่ไม่ได้ครับ จะยัดสอดหรือจะยัดตรงก็ไม่เข้า ใส่ไม่ได้ครับผม นะฮะ เดี๋ยวพี่เขาจะเอายังไงต่อเดี๋ยวก็ลองคุยเขาดู ถามว่ามันมันแต่งมันแต่งลงแต่งเจ้าตัวสายเลฟเนี่ยเข้าไปในตัวแท้โดยที่ไม่ไปสร้างปัญหาให้ตัวแท้ทำได้ไหมทำได้ต้องแต่งที่ปลายขา ปลายขาของสายเลฟแต่ปัญหาเมื่อเราแต่งเราแต่งที่ขาเลฟปุ๊บ เมื่อเราต้องการเอาสายเลฟกลับมาใส่ที่ตัวเรือนเดิมมันจะกลายเป็นหลวมทันทีนะฮะเพราะว่าระยะ fitment มันไม่ตรงกันนะฮะ โอเคนะครับก็วันนี้ก็ได้บทสรุปร่วมกันอ่ะตัวนี้ตัวแท้นะเดี๋ยวดึง ให้ดูจากกรอบชัดๆ นะครับอันนี้เป็นตัวแท้นะฮะ กลไกมีความชัดเจนสูงด้านหลังปั๊มสามสองสี่ขีดสามศูนย์สาม ก็คือเป็นรหัสของ movement เป็น core movement ของเจ้าปาเตะนี่เป็นปาเตะตัวเต็มตัวจริง นะฮะ น้ำหนักก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ น้ำหนักนี่พอกันเลย นะเดี๋ยวผมชั่งเล่นๆดูแป๊บหนึ่ง แล้วก็หลุดไอ้เจ้าปาเต้ตัวนี้เดี๋ยวจะมีเจ้ายอร์มาสเตอร์ตัวตัวฟูโกเยลโล่ เจ็ดห้าศูนย์นะครับตัวนั้นพี่ก็ทิ้งไว้ล้างเครื่องนะ ตัวนั้นพี่ก็ทิ้งไว้ล้างเครื่องเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์ให้ดู ขออนุญาตสายวางลงไป โอเค ขออนุญาตกระดาษฟอยล์รองนะครับ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสองหก เจ็ดเจ็ดจุดสองหก อันนี้คือตัวแท้นะครับตัวเจน ขออนุญาตตัวเลฟวางนะครับ ตัวเลฟแม่งหนักกว่าอีก แปดสิบจุดเก้า นะฮะ หนักด้วยอะไรผมไม่รู้แต่ไม่หนักด้วยคุณภาพแน่นอนนะฮะเพราะยังไงของแท้คุณภาพสูงกว่าแต่มันหนักเบากว่า นะฮะ วัดให้ดูอีกที ก็ถือว่า ต่างกันอยู่ประมาณสองกรัมกว่า สองกรัมกว่าถือว่าเป็นน้ำหนักที่ ยอมรับได้นะฮะ ในน้ำหนักขนาดนี้ บางทีแยกแยะด้วยมือแยกแยะไม่ออกนะฮะสองกรัมกว่าไม่ถึงสลึง นะฮะเล็กน้อยมาก โอเคนะครับก็ผมขอตัดแค่นี้เลยเดี๋ยวผมต้องไปคุยงานพี่ก็ต่อพี่เยี่ยวไงต่อ นะฮะ แล้วเจอกันใหม่กับตอวัฒไทม์นะวันนี้ขอตัวก่อนสวัสดีครับ